Seven Knights Re:BIRTH เริ่มใหม่ยังไงดี คลิปนี้ผมจะมาสรุปแนวทางของผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะสรุปแนวทางในการเริ่มเล่นวันแรกของผมนะครับ ไปจนถึงจบสัปดาห์แรกนะครับ เพื่อนๆสามารถฟังเพื่อความบันเทิง หรือจะนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน WISDOM TOPUP WISDOM TOPUP ราคาถูกประหยัดสะดวก รับประกันความปลอดภัยแน่นอน 1,000,000% สามารถเติมได้ทั้งแบบ UID และ ID Pass แถมยังมีระบบอัตโนมัติเติมเร็วทันใจไม่ต้องรอคิว ช่องทางการเติมมีทั้งแบบผ่านเว็บ ผ่าน LINE และ Facebook Fanpage สามารถพิมพ์ค้นหาหรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีด้วยเลยแล้วกันนะครับ พบกับผม Batsmith วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH ครับ สำหรับเกม Seven Knights Re:BIRTH เนี่ยจะเป็นเกมหลักเกมใหม่ของช่องผมนะครับ ซึ่งผมจะสตรีมทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอังคาร 1 วันที่ผมจะหยุดนะครับ ผมแปะตารางสตรีมให้ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันครับ เมื่อเราได้ ID ที่พอใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมขออนุญาตข้ามเนื้อหาเกี่ยวกับพวก Re ID หรือว่าพื้นฐานเบื้องต้นไปเลยแล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ นั่นก็คือตะลุยด่านครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเล่นด่าน 1 ถึงด่าน 2 อยู่แล้วนะ ก็ให้เราเล่นด่าน 1 นะครับ โดยที่ตรงด่าน 1 เนี่ยเราก็ใส่ตัวอะไรไปก็ได้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ จนมาถึงด่าน 2 ครับ เมื่อถึงด่าน 2 ตรงนี้นะครับ เขาจะแจกตัวแบกต้นเกมให้เรามาครับ นั่นก็คือเร แต่ตรงนี้ถ้าใคร re ID หาแทโอได้มา หรือว่าอาจจะเป็นยอนฮีหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่ที่สามารถตีหมู่ได้แล้วเพื่อนๆคิดว่าอนาคตจะใช้เนี่ย ก็สามารถเอามาใช้แทนเรได้ครับ แต่ในกรณีที่ไม่มีตัวไหนแบกนะครับ สามารถใช้เรแบกต้นเกมก่อนได้ครับ ตั้งแต่ด่าน 2-2 ขึ้นไปจนถึง 3-20 เนี่ย ผมจะใช้เรตัวเดียวนะครับในการแบกทั้งหมดเลย อาวุธหรืออุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยผมจะตีบวกแค่ดาบอันเดียวนะ บวก 9 เท่านั้นครับ จะสามารถพาเด็กจบ 3 ดาวได้เกือบจะทุกดันเลยนะ ยาวไปจนถึงแมป 3-20 ครับ ที่ผมจะเล่นถึง 3-20 เนี่ยมันมีเหตุผลครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปลดล็อกนู่นนี่นั่นไปด้วยนะครับ ตรงนี้ผมจะโฟกัสถึงแค่ 3-20 ครับ จากนั้นเมื่อเราเคลียร์ด่านได้ถึงบทที่ 3 ครบหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราจะกลับไปโฟกัสตรงกิจกรรมครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้านมุมบนซ้ายนะ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาไล่เคลียร์กิจกรรมนะครับ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้นะครับ แต่ระหว่างก่อนหน้าที่จะเคลียร์กิจกรรมนะครับ ผมจะไปทำการฟาร์มก่อนนะ ก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ จะเปิดโหมดการฟาร์มนะครับ ก็ทำการ ใส่น้องเลนะครับ บวกกับเด็กอีก 4 ตัวละครเนาะ แล้วก็ทำการฟาร์มเลยนะครับ วิธีการเซฟฟาร์มเบื้องต้นก็ตามนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปไวนิดหนึ่งเนาะ ไม่ต้องติ๊กอันบนนะครับ ติ๊กอันล่างเลยนะ ครับมันจะเด้งๆประมาณนี้แหละ ก็ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนอัศวินนะ ตัวบนเป็นเลนะครับ แต่ผมอยากจะสารภาพผมย่อยไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้เป็นเลให้เห็นนะครับก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กระซิบอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ผมจะฟาร์มด่าน2-1เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เพื่อนใน stream เนี่ยมีแนะนำมาว่าเอาเป็นเด็ก5ตัวก็ได้ อันนี้เอาไปลองดูแล้วกันนะ
ว้าว
ส่วนลำดับ skill นะครับ ก็ประมาณนี้อย่าลืมติ๊กลำดับ skill ด้วยนะครับ โหนเร่งความเร็วก็ ไปอีกแล้ว โหนเร่งความเร็วก็ เป็นคูณ2แล้วเนาะ ไออุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องเซตนะครับคร่าวๆประมาณนี้ กดฟาร์ม auto เด็กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ย่อลงเนาะ แล้วเราก็ไปเคลียร์กิจกรรมครับ ตรงนี้นะครับ เคลียร์ให้ได้ไปไกลที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทรัพยากรจากตรงนี้ด้วยเนาะ เมื่อเราเคลียร์กิจกรรมหรือว่าเคลียร์ quest ตรงนี้และไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ ให้เราย้ายไปลุยหอคอยครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็พัฒนาตัวละครไปด้วยนะครับ อาจจะเอาพวกทีมหลักๆ ที่เราจะไปลงหอคอยหรือว่าจะลุยด่านในอนาคตนะครับ มาฟาร์มให้เลเวล 40 ขึ้น 5 ดาว ตีบวกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไปไต่หอคอยครับ ไปให้ได้ไกลที่สุด เพราะว่าในหอคอยไม่สิ้นสุดเนี่ยก็มีในส่วนที่แจกทรัพยากรหรือว่าแจกเงินแจกทองอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถที่นำไปเป็นทรัพยากรในการพัฒนา ID ของเราได้โตมากขึ้นครับ หลังจากที่เราขึ้นหอคอยได้ตันแล้วนะ ไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ ให้เราย้ายไปลง dungeon พัฒนาครับ จะอยู่ตรงนี้นะ dungeon พัฒนาเนี่ย ช่วงต้นเกมเนี่ยผม แนะนำว่าเราควรเน้นที่ dungeon ธาตุไฟนะครับ และ dungeon แสงนะครับ ตรงนี้ให้จบชั้น 4 นะ นี้นะครับ dungeon ไฟเนี่ยก็จบชั้น 4 เนาะแล้วก็ dungeon แสงเนี่ยให้จบชั้น 4 นะครับ เพราะว่า dungeon ไฟเนี่ย ถ้าหากว่าใครไม่มี เอสปาดา จะต้องเอาธาตุไฟนะครับไปอัพ sniper ใช้งานไปก่อนเนาะแต่ถ้าหากว่าใครมีเอสปาดาแล้วนะครับ ก็อาจจะ เลือกโฟกัสที่ dungeon พัฒนาธาตุน้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนแล้วแต่ละ ID นะครับ ระหว่างที่เรา ฟาร์มเด็กลงหอลง dungeon พัฒนานะครับ ระหว่างนี้เราก็พัฒนาตัวละครของเราไปด้วยเนาะอย่างที่เห็นนะครับที่ผมโชว์ขึ้นให้ดูนะตรงนี้เนี่ย จะมีตัวละครที่เราจะไป raid วัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นคือ raid วัวครับ กดไปที่ raid เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็โฟกัสที่ ปีศาจวัวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าปีศาจวัวนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเริ่มเกมมาเนี่ย ใครจะไปฟาร์มมังกรเนี่ยก็ไม่ผิดนะ ผมมองว่าไม่ผิดครับ แต่เซตที่ จะใช้ในมังกรเนี่ยมันมีแค่เซตโจมตีเซตเดียวนะครับ ที่ค่อนข้างจะใช้ได้ในช่วงต้นเกม แต่ว่าปีศาจวัวเนี่ยจะมี 2 เซตก็คือเซตที่เกี่ยวกับการโจมตีก็คือ Critical นะครับ แล้วก็เป็นเซตบล็อกนะที่ใช้ได้ดี ทุกตัวสามารถใช้ได้เลยยกเว้นสายโจมตีนอกนั้นใช้ได้หมดเลยครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมาลุยให้ถึงชั้น 4 นะ หรือว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ขึ้นไปถึงชั้น 6 ให้ได้นะครับ จุดแรกที่เราจะมาเช็คอินนั่นก็คือชั้น 6 ครับ เพราะว่าชั้น 6 เนี่ยจะการันตี drop อาวุธ 5 ดาวนะครับ เมื่อเรา drop อาวุธ 5 ดาว มีอาวุธ 5 ดาวใช้แล้วก็ตีบวกไปเลย ตีบวกสัก 9 หรือว่า 12 ก็ได้ครับ ใส่ให้กับตัวแบก raid แบกดันของเรานั่นคือ sniper นะ หรือว่าใครมีเอสปาดาก็ใส่ให้กับเอสปาดาครับ เจาะรูให้เรียบร้อย 4 ช่องเลยนะครับ แล้วก็พยายามดันให้ได้ถึงชั้น 7 นะครับ ซึ่งวันแรกผมคิดว่าชั้น 7 เนี่ยไม่ได้ยากแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงสำหรับใครที่เป็นสายชิวๆแบบผมนะครับ ผมคิดว่าจบชั้น 6 ได้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็อยากจะจบชั้น 7 เหมือนกันนะ เพราะว่าชั้น 7 เนี่ยมีโอกาส drop อาวุธ 6 ดาวด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปถึงชั้น 7 ครับ เราจะฟาร์มวนๆกันอยู่ประมาณนี้แหละ ชั้น 5 ชั้น 6 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆฟาร์มชั้น 6 นะครับ ระหว่างที่เราฟาร์มชั้น 6 เนี่ย เราก็สลับไปลุยด่านครับ เพราะว่าตอนนี้เราฟาร์มอุปกรณ์ได้พอสมควรแล้วเนาะ ตัวเราก็จะแน่นๆหนาๆขึ้นนะครับ เราก็ไปลุยด่านครับให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไกลได้เนาะ อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ ที่วันแรกผมอยากให้ทุกคนไปถึงนั่นก็คือด่าน 5-5 ครับ ด่าน 5-5 จะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าที่ 2 ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ ทำไมถึงจะต้องเป็นด่าน 5-5 นะครับ เมื่อเราจบด่าน 5-5 แล้วตรงนี้นะครับ เราจะเปิด กระดานหมากรุกเซนาครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็จำเป็นเหมือนกันครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย เปิดวันที่ 18 นะค่อนข้างจะโหดร้ายแล้วก็ใจร้ายกับเราพอสมควรเหมือนกันนะครับ จะเปิดระบบนี้นะครับเนี่ยนะครับหมากรุกเซนาเนาะแล้วกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตรงนี้จะสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะ แต่ถ้าหากว่าวันแรกคุณไม่ถึง 5-5 เนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้ คุณก็จะเสียโอกาสในการเปิดไป 1 ถึง 4 ครั้งนะครับในวันแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือกลับไปเคลียร์กิจกรรมเคลียร์หอ เพราะว่าระหว่างนี้เราฟาร์มอุปกรณ์เนาะเราก็สามารถไปหอได้ไกลมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาดูว่าวัวเนี่ยเราสามารถดันไปถึงชั้น 7 ได้ไหมสำหรับคนที่ยังไม่ถึงชั้น 7 เนาะวันแรกน่าจะประมาณนี้จุด checkpoint ของผมเนี่ยผมอยากจะถึงวัวชั้น 7 แต่จริงๆแล้วถึงชั้น 6 ผมก็โอเคนะไม่ซีเรียสสักเท่าไหร่ครับซึ่ง checkpoint ของสัปดาห์แรกผมอยากจะจบด่านเนื้อเรื่องในด่านที่ 14 นะครับเพราะว่าเมื่อจบด่าน 14 แล้วเนี่ย จะเข้าสู่โหมดฝันร้ายและเราจะไปเริ่มฟาร์มที่ฝันร้าย 1-1 ครับ ถ้าหากว่าดวงเราดีมากพอเนี่ย เราจะสามารถทำตัวละครที่พาแบกฟาร์มฝันร้าย 1-1 ได้ครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเราดวงดีมากพอนะ สายเปย์สายเติมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะพาเด็กฟาร์มได้ 1-1 ภายในสัปดาห์แรกครับ ส่วนอีกหนึ่ง checkpoint สำคัญนั่นก็คือ raid ครับ raid วัวเนี่ย ผมคิดว่าหลังจากเราจบสัปดาห์แรกแล้ว เราควรจะฟาร์มชั้น 10 ได้เป็นอย่างต่ำนะ ซึ่งชั้น 10 เนี่ยจะการันตี drop ของ 6 ดาวครับ ไม่ drop 5 ดาวแล้ว โอเคครับผมคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ ทั้งหมดเป็นแนวทางในการเล่นเบื้องต้นของผมเท่านั้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมให้ความรู้แก่ผมได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ